เอาเป็นว่า
ทำไมมันไวจัง
มันขาดตอนมากฉันต้องการดูตอนที่สองต่อของเรื่องนี้รักเก่าหรือว่าอะไรนะรักครั้งเก่าที่ดีที่สุด
อืมใช่ รักครั้งเราใช่อ่ะดูจากทรงแล้วพระเอกแอบมองตามนางเอกจ้าเพราะว่ามันมีแบบพวกเพลงเนาะ
เอางี้มันต้องมีบางอย่างอะคำถามคือที่งงคือทำไมพระเอกต้องไปคบกับ สาวแห้งผมแดงหัวทองคนนั้นด้วยซึ่งไม่เข้าใจมากๆแล้วหรือคือพระเอกมันดูเหมือนไม่ได้รักมันเลยนะแล้วจะคบกันทำไม
ใช่ แต่ก็แบบแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธก็เลยงงว่าทำไมแบบไม่ปฏิเสธเนาะแต่รู้ว่าผู้ชายผมสั้นก็ยังตามจีบนางเอกอยู่อ่ะ
โอ้โห
เออ เอิ่ม
รูปที่ไอ้บายแบบเห็นมันคือรูปที่พระเอก
จูบกับนางร้ายเพราะมาเขาว่าตอนนี้เราดูเพลงอยู่
ลายนี้ตอนนี้คือเราดูเพลงตอนจบ อะไรเนี่ยเรื่องเนี้ย ขอให้ทุกคนแตกแยกกันจบจบ
เอางี้นะ เออแตกไปเลยค่ะสี่คู่สี่คนไปหาแฟนใหม่กันหมดเลยค่ะจบจบ
จบจบนั่นแล้วผมสั้นแล้วคนผมสั้นยังรอ
เอาจริงนะผมสั้นหล่อมากผู้ชายผมสั้นหล่อมาก
ผู้ชายผมสั้นรอมากแล้วแบบ
คือเหมาะสำหรับเป็นพระเอกมากเอาจริง
ผมสั้นคือหมอสุดๆเฮ้ยจะบ้าตายทุกคนเอาแค่นี้ไปก่อน